2 3
คุณพ่อซ่าซ่าคุณพ่อซ่าซ่าคุณพ่อซ่าซ่า
โอ้โหนี่แค่มีสองคนนี้ก็พอแล้วเนี่ย
โอ้ยตอนเต้นน่ารักน่ารักหน่อยดิลูกเต้นดีๆดิ
ไม่
และไม่เกิดแก่เจ็บตายในภายหลัง
น้องปีถอยหลังอีกสิลูกน้องปีถอยหลังมาอีกเออ อย่าเต้นแรงมากสิลูกเต้นเอาน่ารักก็พอเออ
หนูมีปีใหม่ด้วย
แพ้ไปเลย
ปีใหม่น่ารักมากตัวโตด้วยแหละ และไม่เกิดแก่เจ็บตายในภายใน
ไปมุกมาเต้นเลยดิมา เร็ว เราจะได้รู้ว่าพี่มุกตัวจริงอยู่ในนี้ นะ ต่อเต้นค่ะ
คุณแม่อยู่นี่ คุณแม่อยู่นี่ คุณพ่ออยู่นู่นคุณพ่ออยู่นู่น ตั้งเยอะและไม่เกิดแก่ยังเท่ากันในร้อน
เดี๋ยวตรงนี้หน่อยลูก ต้องเดี๋ยวมาหน่อยนี้ เออ